นี่ฉันคือแซนตัวจริง ฉันต่างหากที่เป็นตัวจริง ถ้าพูดไม่รู้เรื่องแบบนี้ แกก็มาดวลกับฉันเลยมา <coughs> เก็บตู้ฉันไม่ได้ คิดว่าสู้ฉันได้เหรอ ไอ้กระจอกเอ้ย พยังแซนอันเดอร์เทล ยังแซนอันเดอร์เทล อย่า แกไม่โดนฉันหรอก ฉันก็มีเหมือนกัน แต่ยังไม่โดนอยู่ เรามาสู้ต่อกันเลยกัน ดักมันตาย ไม่ได้ย่าเฮ้ยไม่นะ ฉันเกือบตายแล้ว ฉันยังไม่ตายอ่ะนะ แกยุบเตะยาฉัน เฮ้ยโอ๊ย ไม่ตายเดี๋ยว ฉันไม่บอกจุดอ่อนฉันหรอก ถ้า อ่อนฉันน่ะ ฉันไม่บอก แกตายไปซะ เพื่อ ตอนนั้นแฟนก็ได้กระเด็น ไม่นะ เฮ้เฮ้เฮ้ ไอ้ไงล่ะหัวแตก ยังไม่ตายใช่ไหม ยังไม่ตายนะ ฉันก็มีจุดอ่อนเหมือนกันแต่ฉันก็ไม่บอกอย่า เตะไป กระเด็น โอ้เตะแกก็แรงเหมือนกันนะ จุดอ่อนเรามันก็เหมือนกันนั่นเดะ โอ้โอ้เอากูบอกไปโอชิพายยังไง อ๋อแสดงว่าจุดอ่อนแกก็อยู่ตรงหัวมันฉันสินะ ถ้าฉันหัวขาด มันก็จะตายทันที แกก็อยู่เยอะสินะ ยังมากันเลยพลังแบบนี้ใช้ไม่ได้หรอ การทำให้มันหัวขาด แต่บอกว่าฉันไม่ยอมยอมแกไปซะ โอ้ โดนพลังงาน ตอนนี้แซนตังก็ไม่เหลือนะ แก เอ้ย หัวโคเบื่อ ไม่นะ ฉันจะ เอือ มันจะนะโอ้ย ตีวืดแต่ว่าขาดแล้วนะ จุดอ่อนแกมันอยู่ตรงหัว ฉะนั้นเราต้องไปตรงหัว เอ้ย ไม่นะ เออ เอ้ย มันตายแล้ว เย้เราชนะ เราชนะเอฟพลังก็หายไป โอ้ยพลังมันหายไปแล้ว แต่พลังเราต้องเอาพลังเราออกไปก่อน ฉันมียาฟื้นเลือดอยู่ฉันน่าจะใช้ได้ เอาอะไรวะเนี่ย ต้องใช้ยาฟื้นเลือด ยาฟื้นเลือด อ้ายคอขาดตาย